ประวัติของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ด โรงเรียนบ้านเมืองกื้ด ตั้งอยู่ที่บ้านเมืองกื้ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกื้ดช้าง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร มีสภาพทางภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อม เป็นชุมชนขนาดเล็ก ล้อมรอบด้วยภูเขาและแม่น้ำแม่แตง ซึ่งมีแก่งกื้ด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติที่น่าสนใจ สำหรับชาวบ้านในชุมชนนั้น จะอาศัยอยู่ร่วมกันทั้งคนพื้นเมืองในท้องถิ่น พี่น้องชาวเขา เผ่าลาหู อาข่า ไทยใหญ่ ปกากยอ ซึ่งประกอบอาชีพหลักๆก็คือ ทำการเกษตร และการท่องเที่ยวในชุมชน เช่น โฮมสเตย์ ล่องแก่ง และกิจการปางช้างเป็นต้น สำหรับโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดนั้น เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ก็มาจากหลากหลายชาติพันธุ์ แต่ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยมีนายอารามสารจันทร์เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน
ในโครงการโรงเรียนบนพื้นที่สูงเนี่ย มันเป็นโครงการที่ เอื้ออำนวยให้กับ กลุ่มเด็กชาติพันธุ์หรือกลุ่มเด็กที่ขาดแคลนนะครับเป็นการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนให้กับโรงเรียนจากสพทเนาะเพื่อให้โรงเรียนนั้นนำนำเงินเหล่านี้นะครับ ไปขจัดความเหลื่อมล้ำของการจัดการศึกษานะครับซึ่ง เป้าหมายของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเราเนี่ย เป็นหนึ่งในโรงเรียนบนพื้นที่สูงเนี่ยเราก็นำเงิน นำงบงบประมาณที่ได้นะครับมาจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราดังนั้นเนี่ยเป้าหมายนะครับของของงบของการจัดสรรของได้รับการจัดสรรงบประมาณครั้งนี้เนี่ย เราจึงมุ่งไปที่พัฒนาทักษะ อาชีพให้กับเด็ก นะครับ อาชีพที่เกิดขึ้นในชุมชนของบ้านเมืองกื้ดเราเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายมหาศาลเพราะว่าบ้านเมืองกื้ดเราเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสำหรับ อำเภอแม่แตงเราด้วยเนาะดังนั้นนักเรียนที่อยู่ในชุมชนนะครับก็ควรที่จะได้ศึกษาเรียนรู้อาชีพที่เป็นของดีของชุมชนเรานะครับเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเด็กจะได้นำ กลุ่มอาชีพหรือสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกหัดเรียนณวันนี้เนี่ย ไปสู่การประกอบอาชีพแล้วสามารถมีงานงานทำได้นะครับ กระบวนการดำเนินงานของเราเหรอแรกที่เราทำเนาะเราก็ใช้วิธีการ ศึกษาค้นหาสอบถามจากผู้ปกครองนะครับถึงความจำเป็นถึงความต้องการถึงความชอบนะครับของผู้ปกครองว่าต้องการให้การจัดการศึกษาของโรงเรียนเราเนี่ยเป็นไปในทิศทางใดนะครับแล้วก็สอบถามจากเด็กว่า เด็กนักเรียนเราเนี่ยมีความสนใจนะครับในอาชีพไหนเป็นพิเศษนะครับ เด็กเราก็จะใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเรียนอาชีพเชิงบริการนะครับเช่นอาชีพค้าขายทำขนมอาชีพเล่นดนตรีนักดนตรีอาชีพทำของฝากอาชีพกัปตันน้อยนะครับมัคคุเทศก์น้อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเราเราอยู่แล้วเกิดขึ้นในชุมชนอยู่แล้วนะครับ กระบวนการดำเนินงานก็เริ่มต้นจากค้นหาที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับเมื่อเราค้นหาแล้วเราได้ความชอบของเด็กเราได้ความความต้องการของผู้ปกครองแล้วนะครับเราก็มากำหนด มากำหนดเป้าหมายสำคัญเลยว่าอ๋อถ้าเรานำทั้งหมดเนี้ยมา สอนให้เด็กนะครับมา ใส่ไว้ในหลักสูตรการจัดการศึกษาสำหรับเด็กแล้วเนี่ย เด็กเราจะต้องมีเป้าหมายอย่างไรบ้างเด็กเราจะต้องเป็นอย่างไรบ้างในอนาคตนะครับเราก็ คิดออกมาว่าอ๋อเด็กต้องมีสมรรถนะนะ อันถัดไปองค์ประกอบของสมรรถนะที่สำคัญของเด็กเนี่ยเด็กต้องมีคุณธรรมนะ มันคือ บี เอ็ม เค Spirit ของเราครับ บี เอ็ม เค Spirit มาจาก ย่อมาจากจิตวิญญาณของบ้านเมืองกื้ดดังนั้นเด็กที่ผ่านการ เรียนการสอนด้านอาชีพด้านทักษะชีวิตหรือด้านการเรียนรู้ในโรงเรียนเราแล้วเนี่ย เด็กจะต้องแสดงออก เชิงคุณลักษณะด้านนี้ให้ได้ก็คือต้องเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต้องเป็นคนที่มีความอดทน ต้องเป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง และสุดท้ายต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อท้องถิ่นต่อครอบครัวต่อสังคมนะครับ อยากให้เด็กนั้นเนี่ยมีความรักในท้องถิ่นเพื่อที่จะได้รู้ว่า ท้องถิ่นเรามีสิ่งที่น่าหวงแหนมากมายมหาศาลที่เราต้องร่วมกันดูแลและช่วยเหลือนะครับ หลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำ ข้อมูลที่เราได้ทั้งหมดนั้นมาย่อยสลาย ให้กลายเป็นวิธีการดำเนินงานผ่านการบริหารจัดการ แล้วก็ ตรวจสอบด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับทุกขั้นตอน ตั้งแต่การบริหารจัดการสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านงบประมาณด้านบริหารบุคคลหรือด้านบริหารทั่วไปตลอดจนการบริหารจัดการชั้นเรียนการจัดการเรียนการสอนนะครับเราได้นำความรู้เกี่ยวข้องกับอาชีพในชุมชนเนี่ยมาจัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะครับตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามอีกทั้งเรายังได้ดำเนินการ เชื่อมโยงถึง อาชีวศึกษานะครับได้แก่โรงเรียน พาณิชยการ บัญชีเทคโนโลยีพายัพนะครับเชื่อมโยงไปถึงตรงนั้นเพื่อที่จะนำความรู้ด้านอาชีพเข้ามาจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาเรานะครับ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ โรงเรียนบนพื้นที่สูงเนี่ยเราจัดทำอาชีพสิ่งที่เราได้นะครับก็คือหนึ่งเด็กเรามีทักษะการประกอบอาชีพ สังเกตได้จากตรงไหนครับช่วงปิดเทอมฮะเด็กเราจะไม่มีใครว่างเลย จะไปประกอบอาชีพไปทำงานไปรับจ้างและรับจ้างในสิ่งที่เขาเป็นด้วยนะยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนอยู่ในกลุ่มของนาฏศิลป์นะครับจะรับจ้างอยู่ที่เนเจอร์พาร์ค นะครับจะไปไปไปรำให้กับนักท่องเที่ยวดูเนี่ยครับแสดงไปแสดงโชว์นาฏศิลป์ ขั้นสูงให้กับให้กับนักท่องเที่ยวนะครับหรือนักเรียนที่เป็น กัปตันน้อยกัปตันเรือนะครับก็จะพานักท่องเที่ยวล่องแก่งในช่วงปิดเทอมนะครับ ส่วนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่านักเรียนนั้นเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับเด็กก็ จะฝึกปรืออาชีพที่ตนเองสนใจ ช่วยผู้ปกครองทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นการวัดประเมินผล ผลการดำเนินงานของของในช่วงสถานการณ์โควิดก็จะแตกต่างจากอันเดิมไป เด็กก็จะเรียนรู้พร้อมกับการทำงานไปด้วยนะครับเราก็จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สรุปผลการทำงานเป็นรายอาทิตย์เนาะทุกๆวันจันทร์คุณครูก็จะมานั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นมั่งแล้วเด็กเราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับดังนั้นผลการดำเนินการของ โครงการโรงเรียนบนพื้นที่สูงเนี่ยก็จะสอดรับกับกิจกรรมที่เราดำเนินการอยู่ในในทุกวันนี้นะครับถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีความภาคภาคภาคภูมิใจแล้วก็ผู้ปกครองพอใจนะครับจากแบบสำรวจที่เราได้ดำเนินการไปเนาะ ส่วนข้อแตกต่างจุดเด่นหรือ เกิดนวัตกรรมอะไรไหมนะครับของการทำงานตรงนี้ ตรงนี้เราคิดกันในกลุ่มและได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์มหาลัยเชียงใหม่นะครับท่านอาจารย์ดรวิชยานะครับผิวคำ ได้ให้คำแนะนำแล้วก็จัดทำเป็นโมเดลการทำงานขึ้นมานะครับเรียกว่า บี เอ็ม เค โมเดลเนาะก็คือจากสิ่งที่เล่าไปทั้งหมดนะครับก็คือหนึ่งการค้นหา B นะครับการค้นหามุม ทำให้เจริญงอกงามอย่างรวดเร็วเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับสืบค้นหาของดีอันที่สองก็คือ move M ของเรานะครับก็ move to นะครับเราไปกำหนดวัตถุประสงค์นะครับในในการทำงานอันที่สามก็คือ management เราก็ไปบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นบริหารจัดการโรงเรียนบริหารจัดการชั้นเรียนบริหารจัดการเวลาทุกอย่างนะครับที่เรา สอดรับไป สุดท้ายแล้วก็ knowledge and keep keep moral นะครับเป็น เป็นคุณลักษณะที่เกิดขึ้นและเป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในในตัวเด็กเราวัดประเมินผลจากตรงนั้นได้นะครับมีประเด็นที่เราทำงานร่วมกับชุมชนนะครับให้ให้เห็นภาพตรงนี้อาจารย์อาจารย์ท่านท่านอาจารย์ก็ให้คำแนะนำมาแล้วก็ดำเนินการร่วมกันไปนะครับในอนาคตนะครับเราจะต่อยอดพัฒนากระบวนการบริหารจัดการเหล่านี้ให้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนนะครับแล้วก็จะเขียนขั้นตอนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนและก็ต่อโรงเรียนใกล้เคียงนะครับ สิ่งที่เราต้องการนำเสนอเป็นสิ่งที่ มองเห็นได้ด้วยตาแต่ไม่สามารถจะสัมผัสได้ ด้วยด้วยด้วยแบบประเมินนั่นคือเรื่องของคุณลักษณะของผู้เรียนนะครับ ถ้าเรามาสัมผัสผู้เรียนของเราแล้วเนี่ยผ่านกระบวนการฝึกฝน ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตแล้วเราจะเห็นว่านักเรียนเรา เป็นคนที่มุ่งมั่นทำงาน นะครับสองจะเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติหมายความว่าไงหมายความว่าการร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พี่ช่วยเหลือน้องน้องช่วยเหลือพี่นะครับจะแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจน สามเด็กจะมีความ กตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวต่อชุมชนต่อสังคม จะพูดอยู่เสมอว่าอยากทำงานอยู่ที่บ้านอยากเรียนต่อแล้วกลับมาทำงานที่บ้านอะไรประมาณนี้นะครับ เหล่านี้สามารถที่จะพัฒนาและต่อยอดได้และเป็นสิ่งที่การจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านเมืองกื้ดเราโดยคณะครูทุกท่านแล้วก็มีผมนะครับ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะจะบอกจะกล่าวให้กับ พี่น้องเพื่อนผู้บริหารพี่น้องครูพื้นที่สูงและเกาะแก่งต่างๆนะครับสวัสดีครับ